สวัสดีแล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกุจุคนแต่เช้าวันนี้เห้ากับมาหาให้ตาบเนาะพี่น้องมันนี้ก็เห้ากับสีปายกับจะสอนท่อคนพี่น้องไอ้ที่ตามแล้วก็เับชมไปเบืเ้อง,องกำเดือ,น,น,อนเนาะพี่น้องเนาะเฮตาบกัได้หรือไม่ได้กัไปเบื้องําเดือคือเฮตาบเนาะพี่น้องที่เห้ามาหาเห็นแล้วพี่น้องเฮตาบนะหล่าได้พี่น้องไอ้ นี่กามันเป็นเห็ดตบน้อยเนาะพี่น้องเนาะท่านจะชอนกะมาตอนนี้ก้าเพิ่นเห็นเห็ดแล้วตอนนี้ก้านี่ก็คือเห็ดตบเนาะพฟดีกินทุกคนนะง่ายเพราะว่าได้ซื้ช้ามาไงๆๆๆๆๆๆๆ โอ้ดอกมันใหญ่เนาะทุกคนอันนี้นะกำลังเป็นกระจูมทุกคนเนาะนี่งามเลยหัวมันหักอ่อะทุกคนนี่บป็นนิกาเฮดตาบเนาะทุกคนเนาะกำลังเป็นกระจูมนี่นะงาม ตอนนี้ก็จะช้อนเพื่อกำลังอ่าวทุกคนนะเลยตาบธรรมะพรไดีคือฟ้ามั้งนะพระดีกินทุกคนดีงาม Bạn nói nó lời, lận Known. Hm. Vang. Hm. đây Hm. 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 ก็คือเห็นตาบเนาะทุกคนเพราะว่าเ้าไปหาบ้นานใหม่อีกยังมีหลายอยู่ทุกคนเลย mm. เห็ดตาบเนาะทุกคนเเข้ามาหาเห็นอีหล้วทุกคนเลย ก้างเป็นกระจูกม็มีเห็นบ่ทุกคนอยู่พุ่นกม็มีโอ้พี่น้องเอ้ยตาบธรรมน์นี่นที่น่ะอยู่พุ่นก้างเป็นกระจูงามเลยพี่น้องนี่นี่ก็มีนี่ตาบทุกคนโอ้หลายเนาะ ตอนนี้ก็ห้าก็ชิดึงเอาเนาะทุกคนพอได้กินเห็ตาป้ะหาแล้วป้ะห้าก็ไม่ได้ถือพามานนำ อ้าวแล้วบ้านนะทุกคนผู้ดอกงาอ่ายทุกคนย่างนี่เนาะทุกคนว่าว้ามออกกำลังอีจฉาย้ายไปหา้ันใหม่เพราะว่ายัางเห็นนี่เฉยๆคนเห็นกำลังไปกระจูมทุกคนว่าเ้ามไ,ไ้ถือผ้ามาเนาะ อันนี้ก็เฮาก็เอาเฮ็ดเบิดเนาะทุกคนเพราะว่าม,มันเบิดแล้วเฮาสิย้ายไปหาบ้านใหม่น,น,ะ,น,ะ,น,น,นะทุกคนหมู่เดียวนี่ก่อนนี่หมู่เดียวได้ล่ะบ่แกงเลยเฮาสิไปหาใหม่นี่นะนี่ก็จะสอนปัญญาก่อนเนาะทุกคนนสิไปหาเ็ดก่อนนะ จาะเขาหาเฮ็ดและอันเอาเฮ็ดแล้วบัดน,นี้เขากับชีไปหาบัดใหม่เนาะทุกคนไปเบิ่งนันเดียวเฮ็ดเนาะไปหาได้บัดรึไม่ได้แกไปเบิ่งเดีอวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่วาได้แกพิลายนะตอนนี้กะเข้ากำลังย่างไปหาบัดใหม้เนาะทุกคนทุกคนย้อนมาละเข้า,าชิวเมื่อแกงเช็ดตบับแซ่บเลยทุกคนเลย ตอนนี้กับพ่อละเฮ้าจะไปหาเฮตดต่อพี่น้องเยนี่ทุกคนทางที่เฮาไปหาเหตดนะทุกคนตอนนี้เฮากับข้าวป่าไปหาเหตดอ้เนาะทุกคนเนาะอ่ะจะสอนปัญญาก่อนทุกคนนะ ตอนนี้ก็เหาเหามาหอดป่าเนาะทุกคนตอนนี้ก็ฉช่อนเพิ่นกำลังไปหา้ตาบทุกคนนะตอนนี้ก็เหาก็สีไปหาตาบพี่เด็กพอเห่าเห่ามาหอดป่าแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เหากำลังย่างไปทุกคนนะทุกคนตอนนี้ก็เหามาเห็นหายตาบทุกคนเลยอ้ออกบ่เดหล่าลีทุกคนเลยฮอมไม่ดอกักง่าย โอย้ยพูดกบมีทุกคนฮะเหดตาบดอกใหญ่ทุกคนเลยโอ้จริงนะบ้างเนี่ยทุกคนเหดนะมันจะเท่าแตนน่มีดอกงามนนีนี่เพราลายนึ่นอ๋อต้อนนง,งนี่โมเดวนะลองเลยนนี่ถายขึ้นนี่ถ่าตอนปิดเอามาถ่ายขึ้นอือ พ่อว่าเฮาไม่ได้ถือผ้ามาเนาะทุกคนว่าเฮาได้เอามือทอดเอานะตัวนี้บอกว่าผมจะกินนี่นะอว่ามันจะท่าแล้วเนาะทุกคนเนาะเดีวล่าอะไรจับมาองอะเหงื่อขนมันชิมากินเฮ็ดนี่เหงื่อนึงเฮ้เที่ยวหาเนี่ยหอยเลอสองน่อยทุกคนเลยว่าเฮามาเอาเฮ็ดนี่ล่ะ มันมากินเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะเอาเลยเก็บเอานะเฮตามนะทุกคนเฮตามจะช็อตวันมาพบอีทุกคนเลยเท่าละหมู่นี้นะเนะด้ล,ล่าละ คือโมงดงบิดนะทุกคนง่างตัวนี้บม่งง่าท้ามีไปหามาันเ่าก็ยังได้ยูนตัวนี้อืมอมเออเดกไม่ไห่ ตีนชูตีนใหญ่เหตตาทุกคนเลยใกล้เต็มตาแล้วนะตอนนี้กะห้าวกะสีไปหาบมบนไม้เนาะทุกคนข่าวบนไม้นะเพราะว่าหอยเลื้อกะมีทุกคนเลยสองน้อย ก็เอาเฮ็ดแล้วนะเนาะทุกคนตอนนี้เอากาสิไบหาบ้านใหม่ทุกคนเลยาะวมันจะเท่าแล้วเนาะเตาาที่เราเห็นเอาเอานะาะวเราเห็นลายทุกคนเลยตอนนี้เราก็สไปหาบ้านใหม่อีกหลังจากเราหาเฮ็ดแล้วตอนนี้เราก็สิมเมอร์เนาะทุกคนเพราะว่าเหตตาเราได้ลาลํามันนี่นะ ตอนนี้ก็าห้าวกับชิบะแกงกินข้าวทุกคนตอนนี้ก็าห้าวกับกำลังย่างมาือเนาะทุกคนเนาะสะช,ชอนปัญ่าก่อนทุกคนเลตอนนี้ก็ห้าวกำลัมงมาหอนเดินหน้าทุกคนเลยตอนนี้ก็สะช่อนปัย่างเมือเนาะอืมทุกคนห้าวกับได้มาหอนเทงน่งเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ห้าวกับชิบปล้างเห็ดแล้วก็เอามาแกงทุกคนเลยนี่นนห้าก็บหอนเทงหน้าละ อมทุกคนดูชาวมองกระปูกินข้าวทุกคนก่นเจ้าทมาีทุกคนเหตบตาบที่เหาไปหามานะทุกคนเต็มก,มกมมระ้ามกมันจะร้องง่ายแกงแช่ไปทุกคนเลยดีกินเนาะ ทุกคนมีชาวอ้นเนี่ยเลาะตินเฮดเนาะทุกคนตอนนี้คาารับชาวอนเพิ่นมาล้างเฮดอยู่ผาย ตอนนี้กะลุงมาล้างเห็ดเนะทุกคนนะล้างเห็ดทีด่ขายนีเชฟอ,อ,อ่อแน่มาล้างเห็ดใช้แม่เนาะทุกคนแต่ว่ามันเท่ามันล้างยากเนาะทุกคนเนาะนี่ก็กำลังตาม,มาคิดใช้แกงเห็ดดาบทุกคนเห็ดดาบที่เราไปหานะ ติดลงทุกคนคือยอดผักชีลายเนาะทุกคนเอาเก็บมาและเอาสิบมาใส่แกงให้ตาบทุกคนแช่เลยทุกคนทุกคนเสีาหม้อมาค้างใส่ผ้าอยู่แล้วทุกคน แกงเห็ดตาบลายเนาะทุกคนเป็นตะแซบเฮดตาบไป,บท,ไปบทุกคนมอกระพดแล้วเนาะเคยสุกแล้วทุกคนนะตอนนี้ก็ระกำลังจะปงมองไปกินข้าวเนาะทุกคนเนาะเคยชีนเนาะทุกคนอันนี้อมากีกินทุกคน,คกคนแซบเลย กินน,น้ำครับตากินตอนตน,ตนี้ก็ตากเ่งข้าวเนาะอืมแต่พัก อย่าเห็ดอดมอืมตอนนี้ก็หาก้าสิบปกินข้าวนะทุกคน คือแกงตัาบเนาะสุกล้วเป็ดเนินข้าวของหาบนี่นนบรรยากาศดีนะต้งลงมากินในตารางไปดนึ่งข,ข้าวข้บาบดี มาตื้นเหไม่ตื้นมาตื้นหัวมบาดน่ารั Nou là tôi nó mà mình thử một จ้างากินข้าวแล้วบันนี้หอสิบยามแฮ้วเนาะทุกคนไปเบิกกำเดลอยแฮ้วฮะถือหรือไม่ถือกะไปเบิกงเดียวน้อทุกคนขอมาหอดทางเ้าไปยามแฮ้วทุกคนนี่กะคือทางที่เ้าไปยามแฮ้วเนาะทุกคนเนาะนี่แหละทุกคนแฮ้วที่หเห้มาเฮ็ดมาเฮ็ดชุดก่อนนี่ทุกคนเอ้ มันจะเป็นในนี้เนาะทุกคนแฮวเพราะว่าเฮาเอาเคืดินมาดทุกคนเพราะว่าแฮวเรานมแต่ช่องด่างทุกคนเราปฏิเตุเนาะทุกคนยามแฮวแล้วแล้ว,ลวบันนี้เฮากับชีกับมือหน้าเนาะ ว่าแห้วห่าบิทึกอย่างนะทุกคนคลิปนี้จบเพลงตัวนี้คลิปหน้าพบกับเห่าอีกคือเก้าเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย